กราบสวัสดีแม่เอาบางปะโอนทุกท่านครับ อยู่กับผมต้นอีสานใต้อินดี้ครับผม มาหาเลาะยิงหนูครับ หมายเก่า หมายหลังบ้านครับ หมายนี้ไม่ได้มาเกือบเป็นเดือนแล้วครับ แต่มันก็ยังมีรอยหนูกัดอยู่ ไปกันครับผม เดี๋ยวถ้ามีตัวยังไงเดี๋ยวจะถ่ายให้ดูครับ โดนแล้วครับ โดนแล้วครับ ไหน ตัวใหญ่ไหม โอ้ย ไหนล่ะ โอ้ย โดนหนัง โดนเฉือนๆ เกือบหลุด นี่ โอ้ย โดนหนังนิดเดียวครับ <laughs> นี่ โดนหนังนิดเดียว แม่ เกือบขาดแล้ว มา ขออนุญาตเก็บก่อนครับ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ โอเค มาแล้วครับ หนึ่งแต้ม นี่ สวยๆ เลย เกือบหลุดครับ <laughs> โดนหนัง มาแล้ว ดีนะลงไปเอาทัน ป่าแตกเลยครับ <laughs> อ่ะ มาลุ้นกันต่อครับผม เดี๋ยวเดินไปนู่น แถวนี้น่าจะตื่นหมดแล้วครับ เมื่อกี้ ลุยป่าอ้อยเข้าไปเอา <laughs> ตัวนี้ยิงมามั่วๆ ครับ โดนเฉย ยิงแบบไม่เห็นตัวครับ เห็นแต่ตามัน นี่ <laughs> เห็นแต่ตามันครับ เออ บทจะหมานก็หมานเนาะ <laughs> เห็นแต่ตาครับ ยิงผ่ากลาง ไอ้ เดี๋ยวขออนุญาตเก็บก่อนครับ มองไม่เห็นตัวนะเมื่อกี้นี่ หัวมันโผล่ หัวมันโผล่มาจากไอ้ ต้นอ้อยอะ ใบอ้อยมันก็บังเนาะ ยิงไปเลยครับ ยิงไปมั่วๆเลยครับ โอ้โดนเฉยว่ะ บ้า บทจะหมานก็หมานเฉยครับผม <laughs> ส่องหาตั้งนานเห็นมันโผล่มาแต่หัวมัน ไม่ได้อยู่ในกองข้าวด้วยนะนี่ ฮะตามกันต่อครับผม2 แต้มละ โดนแล้วครับโดนแล้วครับ ถึกแล้วถึกแล้วพี่น้อง ดูดิตัวใหญ่ไหม เห็นแต่ตามันอีกแล้ว เห็นปะ โอ้ยโดนนิดเดียว โดนขาโดนขา โดนขา อุ้ยจะหลุดจะหลุดจะหลุด ล่ะ กระดูกกรอบ เห็นแต่ตามัน นี่มาหนึ่งแต้ม โอ้ยิงระยะไกลเลยครับตรงนี้ นี่ครับ มาอีกหนึ่งตัว ขออนุญาตเก็บครับอุ้ยได้ยินเสียงเพื่อนมันวิ่งมาแล้วนะ นี่ ไซส์สวยๆ ตามต่อครับ จบภารกิจวันนี้ครับ นี่3 แต้มสวยๆ นี่ครับ ที่เดินดู2 รอบแล้วครับไม่เห็นตัว เวลาก็ จะตี 1แล้วครับ คลิปนี้ก็ ขอจบไว้เพียงเท่านี้ครับผม ได้3 ตัวก็พอได้คั่วอยู่ครับ พอได้คั่วได้ย่างอยู่ครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ